วิเคราะห์อนุทินท้าทายฝ่ายค้าน ประกาศ สิบสอง ธันวาคม ยุบสภา สามพรรคได้เปรียบ อีกสองยังไม่พร้อม นายเทพไทเสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ โพสต์คลิปพร้อมเนื้อหาระบุว่า สิบสอง ธันวาคม ยุบสภา ใครได้ใครเสีย เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพ นายอนุทินชาญวีรกูล นายก และรัฐมนตรีมหาดไทย ร่วมงานสัมมนา PRACHACHAT Outlook Thailand สองพันยี่สิบหก ปรับเปลี่ยนไปต่อ โดยนายอนุทินกล่าวปาฐกถาพิเศษหัวข้อ Change for the Future มีเนื้อหาตอนหนึ่งว่า ตนก็บอกแล้วว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า ยุบสภา แต่ท่านรอถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า ไม่ไหว ก็ไม่มีปัญหา ท่านจะให้ยุบสภาวันที่ สิบสอง ธันวาคม หกแปด วันเปิดสภา ตนก็พร้อมยุบ นั่นแสดงว่านายอนุทินกำลังท้าทายพรรคฝ่ายค้านที่ประกาศมาโดยตลอดว่าจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายอนุทินแน่นอนตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แม้ว่านายอนุทินจะต่อรองว่าถ้ายื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง จะไม่ยุบสภาหนี พร้อมที่จะชี้แจง แต่เมื่อพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยยืนยันกลับมาว่าจะยื่นญัตติไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แน่ จึงทำให้นายอนุทินประกาศจะยุบสภาทันทีในวันที่เปิดสมัยประชุม คือวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียงแต่ขอให้ฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จริง ถ้าถามว่าทำไมนายอนุทินกล้าท้าทายและกล้าประกาศยุบสภาชัดเจนว่าวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันยุบสภา ถ้าดูบริบททางการเมืองแล้ว จะเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เสียเปรียบทางการเมืองใดทั้งสิ้น ระหว่างที่เป็นรัฐบาลเดือนกว่าๆ พรรคภูมิใจไทยได้ทำภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครบทั้งสามข้อแล้วคือ หนึ่ง ดูดสสเข้าเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ครบหมด เพียงพอได้พร้อมสำหรับเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล มีทั้งอดีตสส มีสสปัจจุบัน มีบ้านใหญ่เข้าสังกัดกันอย่างครบครัน สอง มีการโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงต่างๆเสร็จเรียบร้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโยกย้ายระดับผู้ว่าราชการจังหวัดล็อตแรก สี่สิบห้า ตำแหน่ง ล็อตที่สอง สิบแปด ตำแหน่ง ถือว่ามีความพร้อมสำหรับการเตรียมการเลือกตั้ง สาม ได้ใช้นโยบายประชานิยมคนละครึ่ง plus เฟสแรกผ่านพ้นไปแล้ว ได้รับเสียงตอบรับพอสมควร และประกาศที่จะเปิดเฟสสองต่อไปในเดือนธันวาคมนี้ เมื่อพรรคภูมิใจไทยหรือรัฐบาลของนายอนุทินทำภารกิจสามข้อนี้เสร็จจะยุบสภาเข้าสู่การเลือกตั้ง พรรคภูมิใจไทยไม่เสียเปรียบเลย ส่วนพรรคที่เสียเปรียบมากที่สุดน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ เพราะพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมในการเข้าสู่สนามเลือกตั้งน้อยมาก วันนี้สสเก่ามีเลือดไหลออกจากพรรคไม่ขาดสาย ยังไม่สามารถที่จะหาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคได้ครบทั้งสามคน ยังไม่มีการตกผลึกทางความคิดเกี่ยวกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย คือนายทักษิณชินวัตรยังอยู่ในเรือนจำ และเพิ่งได้รับผลกระทบจากคดีความสองคดี คือ การที่อัยการสูงสุดอุทธรณ์คดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาม หนึ่งหนึ่งสอง และศาลฎีกามีคำพิพากษาให้ชำระภาษี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท กระทบกับพรรคเพื่อไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ที่เสียเปรียบก็ตรงที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพิ่งกลับเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคยังเตรียมพร้อมทางด้านตัวผู้สมัครนโยบายและกลุ่มผู้สนับสนุนอย่างเพียงพอมีเวลาค่อนข้างจำกัดทำให้เกิดสภาพชุกขหุกกับพรรคประชาธิปัตย์จึงทำให้พรรคประชาธิปัตย์เสียเปรียบแต่ว่าสำหรับพรรคการเมืองที่ได้เปรียบและมีความพร้อมไม่ได้มีแค่พรรคภูมิใจไทยเท่านั้นพรรคประชาชนก็มีความพร้อมเข้าสู่สนามเลือกตั้งมากก่อนพรรคการเมืองใดและยิ่งจะมีการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่โดยเร็วพรรคประชาชนก็มีความพร้อมเช่นกันเพียงแต่พรรคประชาชนติดเงื่อนไขต้องการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญสำเร็จด้วยแต่สำหรับความพร้อมในการเลือกตั้งเกี่ยวกับบุคลากรผู้สมัครกระแสนิยมพรรคประชาชนมีความพร้อมมากกว่าพรรคการเมืองใดๆสำหรับอีกพรรคหนึ่งคือพรรคกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าถือว่าเป็นพรรคที่มีความพร้อมและมีเตรียมการมาดีมีการสะสมกำลังในทุกด้านเพื่อที่จะเป็นพรรคการเมืองที่จะส่งผู้สมัครแล้วประสบความสำเร็จในสนามเลือกตั้งได้มากที่สุดใช้โมเดลการเลือกตั้งซ่อมเขตแปดนครศรีธรรมราชจึงทำให้นักเลือกตั้งที่พลาดหวังจากพรรคการเมืองอื่นที่อยากจะลงสมัครเดินพาเหรดเข้าหาพรรคกล้าธรรมจึงเป็นโอกาสของพรรคกล้าธรรมพรรคการเมืองใหม่แต่ความพร้อมไม่ได้ด้อยไปกว่าพรรคการเมืองใดเพราะฉะนั้นการจะยุบสภาในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นไปตามที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าแล้วว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ไม่ครบ สี่ เดือนแน่นอนและมีโอกาสสูงมากที่จะยุบสภาในวันเปิดสมัยประชุมถ้าเป็นเช่นนั้นจริงพรรคการเมืองที่มีความพร้อมและได้เปรียบพรรคการเมืองอื่นมีอยู่สามพรรคคือพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนและพรรคกล้าธรรมส่วนพรรคที่ความพร้อมน้อยหรือความพร้อมไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คือพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์